มันจะอาบน้ำลูกกันอย่างนี้นี่เองอ่ะไม่แปลกใจเลย
ไม่ป่วย
เออ ดูสิน่ะอั่งเปา อะไรอย่างนั้นน่ะน่ะ ฮะ อะไรน่ะอะไรจะเล่นน้ำแล้วนะเป้
อย่าบอกนะว่าเยี่ยว
เออ มาทำเลย ตีน้ำเต็มหมดน่ะ
เหมือนฝักบัวไง โอ้ยพอแล้วไม่ต้อง
ร้อนไหมเนี่ย
พอแล้วพอแล้วปิด
ฉีด
ลูกตัวร้อน
แปรงฟันดิ หันมาแล้ว อ่า
ดูจ้ะละเนี่ย เอาไหนฮูลาฮูปอ่ะ โอ้โห
เนียนเนียน
เชิญเอทียี่ห้าก่อนน่ะ
เนียนเนียน